ง แม่จะรอดไหม
อยากกินนมมีน้ำผึ้งอ่ะ รสใหม่อ่ะ เฮ้ยหนูก็อยากกินนมมีน้ำ We are ติมตังกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันในช่อง
We are Tim&Tang
We Are Tim&Tang นะคะ วันนี้แม่มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ
เอาไอติมมาล่อ
ตุ๊ก ใช่แล้ว นี่คือของรางวัลของเรานะในวันนี้ นี่ของรางวัลของเราเป็นไอติมทั้งหมด10แท่งนะคะ10รสชาติ
อ๋อ แม่ครับให้หนูกินเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ แม่มี
อยากกินอันนี้เล่นเกมอีกใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ววันนี้เราจะมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นนะคะ ให้ทุกคนได้ร่วมลุ้นไปกับเด็กๆด้วยนะ เป็นเกมการฝึกทักษะการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ไหวพริบ การคิดและหาสิ่งของทุกคนร่วมให้กำลังใจเด็กๆด้วยนะคะ เกมที่แม่ให้เด็กๆเนี่ย จะมีทั้งหมด 5 เกม
ห้าเกม
เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
อะไรของเธอ
เรามาเริ่มเกมแรกกันเลยนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า We Are Tim&Tang เกมนี้จะให้เด็กๆนะคะ วิ่งมาแล้วหยุด เมื่อแม่บอกให้หยุด แล้วใครที่แตะโต๊ะได้ถึงก่อนกัน คนนั้นจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปนะ
เย่
แต่
เย่
ระหว่างวิ่ง ใคร ที่ไม่นิ่ง คนนั้นจะต้องโดนแม่ฉีดน้ำปิ้ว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  แล้วไปเริ่มต้นใหม่นะคะ เด็กๆเข้าใจกติกาใช่ไหม
เข้าใจ
ถ้างั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
กัน
ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะ และติมกับตังก็ต้องไปถึงโต๊ะที่แม่บอกไว้ให้ได้ ใครถึงก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ แล้วใครที่ไม่นิ่งจะโดนแม่ฉีดน้ำนะ เข้าใจกติกาใช่ไหมคะ
เข้าใจ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ
ไปเลย
คิดว่าวันนี้จะชนะตังได้ไหมคะ
ชนะ
คิดว่าจะชนะติงได้ไหมคะ
เป็นชนะอยู่แล้วเพราะตัง เร็วกว่าเสือกีตาร์แน่นอน
โอ้โห เรามาดูกันดีกว่า
กีตาร์หรือชีต้ามันเขาเรียกว่าชีต้า
เริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะ
ไป
We Are Tim&Tang ดูสิ ใครขยับไหม เขานิ่งกันนะคะเขานิ่งกันนะ ER ติมตั้ง ดูสิใครขยับไหม ไม่มีขยับนะคะ We are ติมตั้ง เอ้ย ปิ้ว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  อ้าวน้ำตาลต้องไปเริ่มใหม่นะ พี่ติมไม่ขยับนะ We are ติมตั้ง
แม่
เอ้ย
แต่ว่าเมื่อกี้ตังอะอยู่ดีๆตังก็วิ่งมาเลย
โอ้ นับตังขี้โกงไปใหม่ไปใหม่ ปิ้ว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 
ไม่เอาไม่เอา
We are ติมตั้ง เอ้ย ติมขยับหรือเปล่า ติมขยับหรือเปล่า อุ้ยนับตัง วิ่งมาเกือบถึงติมแล้วนะ ติมก็ใกล้จะถึง เส้นชัยแล้วนะคะ เอามาสนาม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  We are ติมตั้ง
เฮ้ย
เอ้ยเขาใกล้จะถึงตอนแล้วนะคะ เอ้ย ขยับหรือเปล่าเมื่อกี้ใครขยับ ขยับทั้งคู่เลยปิ้ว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  เอาใหม่นะเอาใหม่นะขยับทั้งคู่นะ
เกือบติดโดน
เออ
แพ้แพ้รู้เลยไม่ได้กินไอติมเลยยังไม่ได้กินเลยตังนั่นแหละนี่นั่นแหละ
โอ้เขาเถียงกันแล้วค่ะเขาเถียงกันแล้วค่ะ
นี่นั่นแหละ
We are ติมตั้ง ขยับหรือเปล่าขยับหรือเปล่า ขยับหรือเปล่า ไม่ขยับนะคะ ไม่ขยับนะ ไม่ขยับ We are ติมตั้ง เอ้ย ขยับไหม ไม่ขยับนะ นับตังชนะ เย้นับตังชนะไปนะคะเย
จบเลย้ หัวใจจะวาย
เป็นยังไงบ้างคะผู้ชนะในเกมนี้
หัวใจจะวายนะเว้ย
โอ้เกมนี้นับตังได้1-5นะคะ ว้าว เป็น ก็ได้1คะแนนนะคะ มาถึงเกมที่2นะคะ เกมที่2 เป็นการ
มันสลับอ่ะ
ใช่เรียงตัวอักษรภาษาอังกฤษ
เหมือนกันเดะเลยแต่ว่า
ใช่
สลับ
ในนี้แม่เรียงให้เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่า สลับกันนะคะทุกคน A ถึง Z ของเขาสลับกันนะคะ ให้ติมกับตังเรียงตัวอักษรของตัวเองให้ถูกต้องใครเรียงได้เสร็จเร็วก่อนกันแล้วยกมือขึ้นนะเป็นผู้ชนะไปนะแต่ว่าต้องถูกต้องด้วยนะคะถูกต้องด้วยนะคะ
ตัวเดียว ตัว หมา โอ้แม่ทำอย่างนี้มันก็ยากเกินไปไหมอ่ะ
ไม่ยากเลย ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเล่นเกมที่2กันเลยดีกว่า
รู้ละสอง
1 2 3เอาละค่ะ ดูสิว่าเขาจะสลับตำแหน่งได้ถูกต้องหรือเปล่า ใครเรียงได้ก่อนคนนั้นชนะไปนะคะ
A B C D E F G H I J K L ตัว Q มันไม่ใช่ ใช่ตัว Q มันไม่ใช่อย่างนี้
เหมือนจะลอกนะ
ตังมาตังมาลอก แม่ดูตังดิตังมาลอก
แต่ถ้าติมเสร็จก่อนพี่ติมก็ชนะนะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S S T เอ๊ะ D มันต้องสีเดียวกันเดียวกันด้วย
ถ้าเสร็จแล้วก็ยกมือได้เลยนะ แน่ใจนะแน่ใจนะ
หรือว่าเราต้องทำอย่างนี้
ถ้าแน่ใจก็ยกมือได้เลยนะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
เสร็จแล้วยกมือเลย
ก็คุณ
พี่ติมเสร็จแล้วนะคะ เราตังก็เสร็จแล้วเรามาดูติมกันก่อนนะ ว่าถูกหรือเปล่า เย้พี่ติมชนะไปนะคะเกมนี้เพราะว่าพี่ติมเสร็จก่อนแล้วพี่ติมก็ถูกต้องก่อนนะคะนับตังมีการสลับนะนับตังถูกตั้งนานแล้วแต่นับตังเขาสลับใหม่นะคะแล้วเขาก็สลับกลับไปอีกแต่พี่ติมยกมือก่อนนะพี่ติมชนะเย้ เย้
เย้
เอา
ชนะ
เกมหน้ายังมีเสมอใช่ไหมคะ
แม่ชนะแล้ว
เป็นไงคะผู้ชนะ
ดีใจ
เกมหน้าจะชนะไหมคะ
ชนะ
ชนะเกมหน้าจะเอาชนะได้ไหมครับ
จ้า
ได้เกมนี้เป็นไงแพ้
ก็ยังมีความหวังอยู่
โอ้ยต้องมีความหวังอยู่เกมนี้ติมได้ไป1คะแนนนะคะ ว้าวเขาเสมอกันแล้วนะ มาถึงเกมที่3นะคะ เกมที่3เกมนี้มีชื่อว่า โยนบอลลงตะกร้า ให้ลงสีของตัวเองนะคะ ให้ครบทั้งหมด10ลูก ใครโยนลงได้เร็วที่สุดและ ถึง10ลูกก่อน คนนั้นเป็นผู้ชนะไป
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ทำให้หนูหยุดหมุนก่อนได้ไหม
ถ้าเกมนี้ชนะก็จะนำไป1แต้มนะ เพราะว่าตอนนี้คะแนนเท่ากันอยู่นะคะ เรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า
หนูหยุดหมุนไม่ได้อะ
หนึ่ง สอง สาม
ยางยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ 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 ไป ยาว
พี่ติมเลือกสีอะไรคะ
ชมพู
ชมพูนะน้าตังได้สีฟ้าไปนะคะ เราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เด็กๆจะต้องหยิบบอลนะคะ หยิบบอลในนี้แล้วโยนมาใส่ในตะกร้าสีของตัวเองนะพี่ติมสีชมพูนะคะน้าตังสีฟ้านะคะ โยนทั้งหมด10ลูกนะ10ลูกนี้จะต้องโยนลงถึงตะกร้านะคะ แล้วก็ต้องทำเวลาให้เร็วที่สุด ใครที่ลงตะกร้าได้ถึง10ลูกก่อนกันและ เร็วที่สุด คนนั้นได้คะแนนในเกมนี้ไป ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เกมเลี้ยงเด็ก
หนึ่ง สอง สาม
ไม่เข้าโดนแค่
นับตัง1คะแนนนะคะตอนนี้ นับตัง1ลูกแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยเต็ม1ลูกนะคะ สีชมพูค่ะ เต็ม1ลูกแล้วนะ นับตัง2ลูกแล้วนะคะ เฮ้ยนับตัง3ลูกแล้วนะ โอ้เต็ม1ลูกอยู่เลยนะคะ
บุย
โอ้ยเต็ม2ลูกแล้วนะ
อุ้ย
นับตัง3ลูกนะคะ
จะต้องได้บ้างเถอะ ลองให้ดู
ถึง10ลูกไหม โอ้ยไม่ถึงเลย โอ้ยนับตังลงอีกแล้วเต็ม4ลูกแล้วนะ นับตัง5ลูกแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ย นับตัง6ลูกแล้วนะคะ เต็มเป็น4ลูกเลยนะ
ไม่โดนอีกแล้ว
พี่เต็มได้6ลูกนะคะโอ้ยนับตังได้ นับตังได้9ลูกแล้วนะ นับตังเหลืออีกลูกเดียวนะคะ โอ้ยนับตังชนะแล้วนะคะนับตัง10 ลูกแล้วติมได้แค่6 ลูกนะนับตังชนะ
เย้ โอ้ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ แงงงา
พี่ติมแพ้ไปแล้วนะคะเกมนี้เกมที่3นับตังได้ไป1 คะแนนนับตังนำติมไป1 แต้มนะคะ มาถึงเกมที่4แล้วนะคะเกมนี้มีชื่อว่า ขุดหา
ขุดหาสัตว์ประหลาด
ลูกแก้วในบ่อทราย
แล้วสัตว์ประหลาดเกี่ยวปะ
นี่ไม่เกี่ยวครับ มันจะมีสัตว์ที่เฝ้า บ่อทรายอยู่ในนี้ไม่ต้องเอามานะคะ ให้ติมกระตัง ขุดหาลูกแก้วในบ่อทราย
เหมือนตัวนี้ใช่ไหมที่เขา
ใช่ ใช่ขุดหาลูกแก้วในบ่อทรายนะให้ครบ10 ลูกใครถึง10 ลูกก่อนคนนั้นชนะไปนะคะ ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า1 2 3เริ่มเกมได้
เฮ้ยเจออุ้ย
นับตัง
เจอทั้งสามลูก
อุ้ยนับตังเจอ2ติมเจอไหมคะ ติมก็เจอนะพี่ติมเจอ3 ลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเขาจะเจอไหม
เจอสามลูกแล้ว คุณยังไม่ได้ ไอ้มือละเอ้ยเจอ
โอ้พี่ติมเจอแล้วนะ พี่ติมเจอ
สัตว์ประหลาด
4 ลูกแล้วนะคะ อุ้ยน้ำตาลเจอสัตว์ประหลาดอะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ย น้ำตาลเจอเลย
ทำไมฝั่งนู้นมันเยอะจังอ่ะ
น้ำตาลเจออะไรอ้าว
เฮ้ยเจอหมา
งูเจ้าถิ่นนะคะ
หมาเจ้าถิ่น
โอ้มีหมาเจ้าถิ่นด้วยเหรอ ดูสิ
เจอแล้วเจอ
อ้าวน้ำตาลได้กี่ลูกแล้วไหน น้ำตาลได้ 4 ลูกแล้วนะคะเท่าติมเลยนะ
ไอตัวอะไรน่ะออกมา นี่เจอมันก็เจอ นี่อะไรเนี่ยลูกแก้ว
ใครครบก่อนคนนั้นชนะนะ
มีคนเหรอ แม่ครับใครได้กี่ลูกบ้าง
อุ้ย นับตังได้นับตังได้1 2 3 4 5 6 ลูกนะคะตอนนี้7 ลูกแล้วนะคะตอนนี้ พี่ติมได้ พี่ติม10 ลูกพี่ติมชนะนะคะเกมนี้พี่ติมชนะนะคะเกมนี้ พี พี่ติมชนะไปนะคะในเกมนี้
เย้
เป็นไงบ้างคะเกมหน้าจะเอาชนะตังให้ได้ไหม
ชนะอยู่แล้
ชนะอยู่แล้ว
ว
นับตังเกมหน้าจะชนะติมได้ไหมครับเกมหน้าจะชนะติมได้ไหมครับ ได้นะเกมหน้าจะไปเกมตัดสินแล้วนะคะเกมนี้ติมชนะไปนะคะเขาเสมอกันแล้วนะ เกมนี้ติมชนะไปนะคะ ได้เท่ากันอีกแล้วนะ
หยุด
เขาเสมอกันแล้วนะคะ
หยุด หยุด ตัวนี้มาไง
มาถึงเกมตัดสินแล้วนะคะเป็นเกมที่5นะคะเกมนี้มีชื่อว่าเกมหา ไม้ติมเสียบดอกไม้ โดยที่ติมกับตัง จะต้องนำไม้ติมที่อยู่ในบ่อบอลนี้นะคะพี่ติมสีชมพูนะตังสีฟ้านะคะมาเสียบในดอกไม้ที่แม่ วาดไว้ทั้งหมด13ดอกนะคะ ติมกับตังเขาจะนำ ไม้ติมที่เป็นสีของตัวเองมาเสียบดอกไม้ได้ครบทั้ง13ดอก ไหมและใครจะได้รางวัลในเกมนี้ไปเรามารอดูกันดีกว่า
จัง
นี่นะคะดอกไม้ของแม่13ดอกไปเริ่มกันดีกว่า
ไป กวน ต้องเข้าไปนะ
1 2 3เริ่ม เอาละค่ะ
เฮ้ย หนูสีชมพูใช่ไหม
เอาละค่ะ ใช่แล้วนับตังได้แล้วนะนับตังเสียบแล้วนะคะ โอ้พี่ติ๊มก็เสียบแล้วนะ อุ้ยอุ้ยเขาหากันแล้วนะโอ้เขาไปเสียบแล้วนะ อุ้ยเขาเสียบแล้วนะ เอาละค่ะพี่ติ๊มไปเสียบแล้วนะ นี่นับตังหาใหญ่เลยนะ อุ้ยดอกไม้จะครบแล้วนะคะ พี่ติ๊มมาอีกแล้วนะพี่ติ๊มมาอีกแล้ว นับตังแล้วค่ะนับตังแล้วโอ้นับตัง2เลย3เลยโอ้ย เอ้ยเขาจะเอาชนะกันให้ได้ ดูสิ เอา เกิดอุบัติเหตุไหมเนี่ย เอาแล้วค่ะเขาแย่งหากันแล้ว ดูสิว่าเขาจะได้ไหม
ทำไมรู้สึกว่าหนูเหลือแค่อันเดียวแล้ว
อ้าวแสดงว่าพี่ติมได้เยอะกว่าหรือเปล่า เย้ แล้วพวกเขาก็
อยาก
เสียบดอกไม้ครบกันแล้วนะคะเรามาเริ่มนับกันดีกว่าว่าใครจะได้คะแนนมากกว่ากัน1เท่านะคะ2เท่านะคะ อ้าวพี่ตังนับ3อ้าวติม4ติม3นะคะตัง
ชมพู ฟ้า
เย้เขาออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะเรามาดูกันดีกว่าว่าใครจะได้คะแนนมากกว่ากัน นับตังนับเลย
4 3 1 2 3 4 5 6 7
โอ้นับตังได้7แต้มนะคะพี่ติม
1 2 3 4 5 6
โอ้ พี่ติมได้6คะแนนนะคะเกมนี้นับตังชนะไปแล้วได้รางวัลไปนะคะ
ได้กินแล้วไอติม
เย้เกมนี้นับตังชนะไปแล้วค่ะแล้วเขาก็คะแนนรวมเขาก็ได้รางวัลไปนะ พอนับตังชนะทีมไป1แต้มนะคะเขาจะได้รางวัลนี้ไปเลย
ตังรู้ว่าตังจะแพ้เพราะว่าตังเสีย ตังจำได้นะตังเสียวไปอันแค่เนี้ยอันเดียว มัน ได้
เหลวกว่ากันไงลูก ผู้แพ้เป็นไงบ้างคะความรู้สึกเป็นไงคะ
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรนะ นับตังชนะติมไปนะคะ1คะแนน นี่นะคะรางวัลของผู้ชนะนะคะมีทั้งหมด10รสชาติด้วยกันเลย นี่ นับตังเลือกเลยครับจะเอาไหน ติมแพ้ไปนะคะเกมวันนี้นับตังเลือกกิน อะไรครับ
ไอติมเนาะ
ไอติมลิ้นจี่นะคะอันนี้อร่อยมากเลยนะแม่ก็ชอบนะ
นี่ไหม
เอาเลยครับ โอ้น่าสงสารจังเลยอดกินนะพี่ติม
เดี๋ยวป๊าป๊าบอกว่าเดี๋ยวมาซื้อใหม่ให้
แต่เกมก็ต้องเป็นเกมนะคะ ตังแบ่งเปล่า แบ่ง อ้าวทุกคนนับตังเขาแบ่งพี่เขานะคะ
เรียมตังแบ่งให้ ขอบใจนะ
เลือกเลยค่ะน้องแบ่งให้แล้วนะ เดี๋ยวพี่ติมเขาเอาไหนโอ้เขาเอาช็อกโกแลตนะคะไหนช็อกโกแลตแบบนี้นะ น้องเขาแบ่งให้พี่เขานะคะตอนนี้เขากำลังกินไอติมอย่างอร่อยอร่อยเลยนะ เขามีน้ำใจมากเลยนะคะนับตังเนี่ย ที่แบ่งให้พี่ติมเขาได้กินเนาะการเล่นเกมนี้นะคะต้องรู้จักแพ้ชนะนะแล้วก็อภัยให้กันนะคะและแบ่งปันให้ผู้ที่แพ้ แบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นน้ำใจนักกีฬานะคะเข้าใจไหมลูก การแข่งขันคือการหาผลแพ้ชนะแต่ถ้าจบเกมแล้วก็ยังเป็นพี่น้องกันเนาะ นี่นาตังเขาจะกินนมหมีนะรอบนี้
กินนม นมหมี
ว้าว
เหมือนขายอันงอกออกมา
มัน อากาศร้อนนะ อากาศร้อนมันละลายนะคะ
อร่อยปะ เหมือนอะสายไหม
อ๋อมันสายไหม ไอติมนมหมีเหมือนสายไหมนะคะเขาบอกนะคะ พี่ติมเลือกกินอะไรลูก
มันมีความนมด้วย
นี่พี่ติมเขาจะกินไอติมไมโลนะคะ นี่พี่ติมเขากินไอติมไมโลนะรอบนี้ สุดท้ายเขาก็แบ่งกันอยู่ดีนะคะ เป็นไงครับน้ำตังเป็นอะไรครับน้ำตังเป็นอะไรครับ โอ้ยเย็น โอ้ย วันนี้สนุกไหมคะเด็กๆสนุกนะเรามาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ
สนุกค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้แม่กวางแล้วก็ติมและต่างก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย
เลยกินดิบตัว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ให้หน่อยไม่เหนียว
นี่เขากินอะไรเนี่ย
เอาจับพดครับ
โอ้ ออฟตะพุตนะคะกินออฟตะพุต
มันมีโอ๊ย
<laughs> มันละลาย
มันมีสองอันนะครับ มีสีฟ้าและสีชมพูครับ แล้วก็ช็อกโกแลตข้างใน
แม่กินฟุตตี้แม็กนะคะ ว้าวน่ากินมากเลย ชื่นใจมากเลย อากาศร้อน